ต่อยเลยเอิญ ต่อย เอิญชนะเอิญชนะ
อันนี้เอาชนะอันนี้เอาชนะอย่าเพิ่งตกนะเอาชนะเออชนะเออชนะต่อยเออชนะเออชนะเออชนะ
อ๋อยเป็นไงบ้างอ๋อย
โอ้แม่งเอาลงยากมากแม่แม่งหนูทำจมูกอะแม่งไม่แฟร์อะ
ทำไม
โหมันก็ได้เปรียบอยู่ดูก็ต้องกลัวหน้าหน่อยดิ
จะแพ้เหรอ
เออจะแพ้แล้ว โอ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้
อะไรอะ
อะโลเวล่า
ทำไมอะ
แก้แพ้
เอาเวลาแก้แพ้เอาเลยแม่
ใช่
ใช้ได้หัวจรดตีนเลยนะ
ใช่รอยฟกช้ำดำเขียวได้หมด
ตากแดดมานี่หายเลยเป็นแบบ after sun นะ
ใช่มึงไม่แพ้
โอ้ เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูให้น้ำมึงเอง
เออฮะหิวน้ำ
ให้น้ำเสร็จแล้ว ต่อยได้
ปรึกษาดู ไป พบกับผม แม่ได้บอกว่าแก้แพ้ไง
ใช่อะโลเวล่าแก้แพ้ คนอื่นไง
ใช่แก้คอลีนตากแดดมานู่นนี่นั่นใช้ได้หมดหน้าแห้งมาร์กไว้ระหว่างวันก่อนนอนเฮ้ยทั้งตัวก็ได้นะหัวจะหลบตีนจริงๆไงแก
ใช่ใช่อะโลเวล่าแก้แพ้